เกือบมาสุดครับแต่ไบรตันมาหยุดซะก่อนครับโอ้โหเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าแนวทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ผมจัดให้4คู่เมื่อวานนี้นะครับผมพลาดเพียงแค่ตัวเดียวสำหรับบอร์นมัธครับมาโดนนาทีที่75ครับแล้วก็ตีเสมอกลับไม่ได้ครับสุดท้ายก็แพ้ไบรตันแอนด์โฮฟไปแต่ที่เหลือผมมาหมดครับสำหรับคริสตัลพาเลซครับได้ยิ้มหวานเต็มปากครับฟูแลมก็กินไหนจะเป็นทางสูงเชลซีครับได้ยิ้มหวานหมดเลยโอ้โหต้องบอกว่าเมื่อวานนี้จะหนักจะเต็มกันไปเลยนะครับผมแล้วก็บอลถ้วยที่ผมจัดไปให้3คู่ในอีกช่องทางหนึ่งนะครับผมก็ได้ยิ้มหวานถึง3ตัวครับทั้งสูงบาซ่าครับอินเตอร์มิลานแล้วก็บีลาเฟลนั่นเองนะครับผมและใครได้ติดตามสองช่องทางก็ดีใจด้วยนะครับผมและในกลุ่มครอบครัวเราต้องบอกว่าตัว SVP บอลงานเราไม่พลาดอีกแล้วนะครับผมใครได้ติดตามก็ดีใจด้วยนะครับและใครที่ไม่อยากพลาดบอลงานดีๆนะครับผมหรือจะเป็นตัว SVP ดีๆเนี่ยผมทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะครับแล้ววันนี้เราจัดให้ครับก็จะเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้งหมด4คู่เหมือนเดิมนะครับผมจริงๆก็อยากจะจัดได้5นะครับแต่คลิปไม่ได้ยาวเกินใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้เลยนะครับและอย่างใครที่อยากเข้ากลุ่มอย่าลืมนะครับผมทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะครับแล้ววันนี้เรามาจัดให้ครับเราเริ่มที่คู่แรกเลยครับสำหรับศึกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับวันนี้ต้องเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของทางอิปสวิชทาวน์นั่นเองแน่นอนว่าในเรื่องของเฮดเวสนัดล่าสุดครับเป็นทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับบุกไปเยือนเสมอกับทางอิปสวิชทาวน์ครับทำได้เพียงแค่เสมอ1-1นะครับแต่ช่วงนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็ต้องบอกว่าย่ำแย่มากๆครับในการแข่งขันมา5เกมเนี่ยชนะได้เพียงแค่2เกมครับเสมอไป1แพ้ไป2ครับแล้วถามว่าเกมในโอลด์แทรฟฟอร์ดครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยถามว่าย่ำแย่ไหมย่ำแย่ครับ6เกมหลังสุดครับที่เขาเล่นในบ้านในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาชนะได้เพียงแค่เกมเดียวครับก็ชนะทีมอย่างนักบุญซาแธมป์ตันมันไม่ได้แปลกนะครับผมกับการชนะทีมอย่างนักบุญเพราะนักบุญเขาแจกแต้มอยู่แล้วครับแต่ที่เหลือเนี่ยแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์แพ้บอร์นมัธครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไบรตันและก็ยังแพ้พาเลซอีกโอ้โหต้องบอกว่าฟอร์มโดยรวมย่ำแย่มากๆครับกับแข่งกับทีมอย่างอิปสวิชทาวน์ครับแข่งขันมาแล้ว5เกมหลังสุดเนี่ยชนะได้เพียงเกมเดียวครับเสมอไป1และแพ้ไปถึง3ครับโดยรวมก็ต้องบอกว่ามาตรฐานดูไม่ได้มีความแตกต่างครับแต่ถ้ามองฟอร์มโดยรวมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูดีกว่าอยู่แล้วครับและวันนี้แมนยูเล่นในบ้านด้วยถามว่าตัวความพร้อมครับอย่างบายินเดียนะครับผมจอห์นนี่แวนลุกชอมาร์ติเนสครับเมสันเมาส์ครับคอบบี้ไมนูก็ยังไม่พร้อมครับอามัดเตาเล่ก็ยังไม่พร้อมก็ถือว่าความพร้อมขาดเยอะอยู่เหมือนกันแต่ในเรื่องตัวที่เหลือเนี่ยอย่างลาสมุทฮอยลุนครับบูโน่เฟอร์นันเดสครับหรือจะเป็นทางซิกเซ่นะครับผมคาเซมิโร่เอามาพร้อมหมดเลยกับการทางอิปสวิชทาวน์ครับก็ขาดตำแหน่งละ2ตัวครับอย่างแนวรุกเนี่ยอย่างทางออฟเบเน่ก็ยังไม่พร้อมแดนกลางครับเวสบาวนะครับผมหรือจะเป็นเอนซิโซก็ยังไม่พร้อมครับความพร้อมก็ถือว่าขาดเยอะเหมือนกันเพราะเป็นตัวจริงนั่นเลยแต่ถ้ามองจากเรื่องกระแสครับวันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดมาบังคับชนะ1ประตูครับและรอลุ้นประตูที่2ถามว่าเปิดมาเยอะไหมก็เยอะเลยครับผมแต่ผมก็ยังมองว่าแมนยูมันดูแย่จริงครับจากการที่บังคับชนะ2ประตูเลยผมมองว่ายากเหมือนกันเพราะทางอิปสวิชทาวน์เขาก็ต้องการอย่างน้อย1แต้มไว้ก่อนนัดนี้ก็ยังมั่นใจว่าทีมอย่างอิปสวิชทาวน์ครับน่าจะบุกไปแบ่งแต้มแมนยูได้ครับวันนี้ขอเลือกเชียร์ทางอิปสวิชทาวน์ได้เลยนะครับส่วนคู่ที่2ครับที่ผมจัดให้ครับเป็นไก่เดือทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับเปิดท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมครับต้อนรับการมาเยือนของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแน่นอนว่าในเรื่องกระแสเปิดมาครึ่งช่วงตัวครับก็แอบเบาเหลือเกินนะครับผมแน่นอนว่าทีมอย่างสเปอร์เองนัดล่าสุดครับก็บุกไปชนะทางแมนซิตี้มาด้วยหรือจะเป็นครั้งล่าสุดครับที่เล่นในบอลคาราบาวครับก็เป็นทางสเปอร์ครับที่เปิดบ้านชนะแมนซิตี้ไปด้วยสกอร์ 2-1 ครับสเปอร์เองก็ฟอร์มก็เริ่มกลับมานะเพราะว่า2เกมหลังสุดเนี่ยก็ชนะมา2เกมเลยชนะทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับกับทางอิปสวิชทาวน์ครับแต่เกมใน ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมครับในการแข่งขันมา 5 เกมหลังสุดชนะไปถึง 3 เกมครับแพ้ไป 2 เกมแพ้ให้กับเลสเตอร์ซิตี้แล้วก็นิวคาสเซิลครับแต่ชนะแมนยูเอฟบอกครับหรือจะเป็นการที่ชนะลิเวอร์พูลมาได้ครับก็ชนะทีมแบบของแข็งนั้นเลยกับการทีมเยือนครับอย่างทางแมนซิตี้ครับช่วงนี้ก็ย่ำแย่ครับในการที่เขาตกรอบในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปแล้วก็ออกมาพูดแล้วแหละว่าจะมาโฟกัสในลีกเต็มที่ครับแต่นัดล่าสุดก็โดนลิเวอร์พูลกดไป2-0ครับก็พาผมเหงาเลยแต่แน่นอนว่าในเรื่องถูกความพร้อมครับทางสเปอร์ก็ยังขาดเยอะเหมือนกันนะครับผมทั้งในเรื่องของแนวรับอย่างคริสเตียนโรมิโลมิกกี้ฟันเดอร์เฟนครับดากูซินก็ยังไม่พร้อมแดนกลางก็ติโมเวเนอร์ครับแนวรุกก็ริชาร์ลิสันครับกับโดมินิกโซเลนเก้ยังไม่พร้อมนั่นเองนะครับกับแข่งกับทีมอย่างแมนซิตี้ครับที่ยังขาดเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับหรือจะเป็นทางโรดี้ยังไม่พร้อมนะผมจอห์นสโตนนะผมมาเรียคันจี้ยังไม่พร้อมครับแต่ที่เหลือพร้อมหมดครับต้องมารอลุ้นว่าหน้าเป้าวันนี้จะใช้ใครครับแต่แน่นอนครับว่าณปัจจุบันนี้แมนซิตี้มันดูมีตัวความพร้อมที่ดีกว่าครับถึงทางสเปอร์จะมีตัวเตะกลับมาบ้างแต่ในเรื่องของแนวรุกก็ยังดูขาดหายครับความน่ากลัวทางสเปอร์ก็คือเกมสวนวันนี้แหละนะครับผมแต่ผมมั่นใจว่าวันนี้แมนซิตี้เองก็น่าจะแก้ไขเกมรับได้ดีมากยิ่งขึ้นครับวันนี้กระแสเปิดมาดีด้วยแมนซิตี้ขอเพียงแค่จบ1ประตูมั่นใจว่าแมนซิตี้ทำได้ครับวันนี้ขอเลือกเชียร์ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เลยนะครับส่วนคู่ที่3ครับที่ผมจัดให้ครับเป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับกันไปเยือนทางไอ้เพื่อนใหญ่อาร์เซนอลครับที่2ครับเจอที่3ครับแน่นอนว่าทีมอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์ปีนี้ถือว่าดีมากๆครับแล้วก็ head to head เนี่ยต้องบอกว่าอาร์เซนอลทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจนครับโดยการแข่งขันมา2ฤดูกาลหลังเนี่ยอาร์เซนอลครับชนะทางนอตติงแฮมฟอเรสต์ทุกนัดเลยนะแต่แน่นอนว่านอตติงแฮมฟอเรสต์ครับช่วงหลังมานี้ในการแข่งขันมา3เกมหลังสุดเนี่ยก็ไม่ชนะใครเลยนะในการแข่งขันมา90นาทีเนี่ย2นัดหลังสุดครับเขาก็แพ้กับทีมอย่างฟูลแลมกับนิวคาสเซิลครับแต่เกมในบ้านนะนี่โอ้โหต้องบอกว่านอตติงแฮมฟอเรสต์ฟอร์มดีมากๆครับแข่งขันมา6เกมหลังสุดชนะไป5เกมครับเสมอไป2เกมโดยรวมดีมากๆเลยนะครับกับการกระทางไอ้เป็นใหญ่อาร์เซนอลครับนัดล่าสุดเพิ่งโดนคาเอมิเรตสเตเดียมนะครับโดยการที่แพ้ขุนคอนเวนแฮมไป1-0ครับและเกมไปเยือนทางอาร์เซนอลเองถามว่าดูแย่ไหมนัดล่าสุดชนะเลสเตอร์มาก็จริงครับหรือจะเป็นการที่บุกไปชนะคิโรนาวูฟแฮมตันอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ถ้าเปรียบเทียบแล้วกับทีมที่มีระบบแดนกลางแล้วก็ตัวรุกที่มันชัดเจนอย่างทางคิดวูดนะครับผมทางแอนโทนีอีแลนกาอย่างเงี้ยนะครับผมแดนกลางโอมาไอนามอร์แกนคิบไว้ของนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยมันชัดเจนว่าอาร์เซนอลน่าจะเล่นยากครับและตัวความพร้อมของทางอาร์เซนอลก็ไม่ได้ดีด้วยขาดทั้งไคฮาแวร์ตครับกาเบรียลเจซุสมาติเนลลี่ซาก้าครับแนวรับก็ยังเป็นโทมิยาสุที่ยังขาดหายไปแต่แดนกลางครบเนี่ยผมแต่ถ้ามองเรื่องระบบแล้วผมก็ยังมั่นใจว่าทีมอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับมีความขับเคี่ยวดีมากกว่านะครับผมและในเรื่องของโอกาสที่เขาจบสกอร์และทำได้ดีกว่าเนี่ยก็ยังมั่นใจว่านอตติงแฮมฟอเรสต์จะทำได้ครับกระแสเปิดมาอาร์เซนอลบังคับชนะ1ประตูครับแต่ถ้าจบเสมอเนี่ยก็ได้ยิ้มหวานเลยสำหรับทางนอตติงแฮมฟอเรสต์แต่ผมก็ยังมั่นใจว่านอตติงแฮมฟอเรสต์ครับก็น่าจะสร้างเซอร์ไพรส์เราได้เห็นครับมั่นใจว่านอตติงแฮมฟอเรสต์วันนี้ทำได้ครับจิ้มที่ทางนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้เลยนะครับส่วนคู่สุดท้ายในค่ำคืนนี้ครับที่ผมจัดให้ครับก็ถือเป็นบิ๊กแมตช์เหมือนกันสำหรับทางลิเวอร์พูลครับวันนี้ต้องเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางสาริกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับคู่นี้ครับเจอกันมานัดล่าสุดครับก็จบกันที่เสมอ 3-3 เลยนะครับผมแน่นอนว่าลิเวอร์พูลนัดล่าสุดก็เพิ่งชนะแมนซิตี้มาเนาะและเกมในแอนฟิลด์เองเนี่ยตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเขาแพ้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์เพียงแค่ทีมเดียวครับเสมอไปเพียงแค่2เกมครับที่เหลือชนะทั้งหมดทุกรายการก็ต้องบอกว่า มาตรฐานของทางลิเวอร์พูลในแอนฟิลด์ดีมากๆครับกับแข่งกับทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับแข่งขันมา5เกมหลังสุดเนี่ยชนะไป3ครับแพ้ไป2ครับนัดล่าสุดเนี่ยชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์มา3-4ครับแต่ว่าในเรื่องของเกมไปเยือนนัดล่าสุดเนี่ยเขาเพิ่งโดนแมนซิตี้กดมาครับความมั่นใจในเรื่องของเกมไปเยือนก็อาจจะขาดหายครับและในเรื่องความพร้อมของทางลิเวอร์พูลถือว่าดีมากๆครับขาดคอนเนอร์แบลลี่กับโจโกเมสครับที่เหลือพร้อมทั้งหมดเลยกับการกับทางนิวคาสเซิลครับก็ขาดแนวรับแค่2ตัวครับอย่างสเวนบอตแมนกับจามาลลาเซลครับแล้ววันนี้ต้องมาเจอกับลิเวอร์พูลที่ความพร้อมดูดีกันทั้งคู่และถ้าลิเวอร์พูลชนะนี้ครับก็แต้มทิ้งห่างเลยครับผมจาก11คะแนนเนี่ยจะกลายเป็น13คะแนนครับก็ต้องพูดโดยรวมเลยว่าลิเวอร์พูลเองมีมาตรฐานที่ดีกว่าอยู่แล้วแล้ววันนี้เล่นในแอนฟิลด์แต่ในเรื่องกระแสที่มันเปิดมาครับทางลิเวอร์พูลครับบังคับชนะ2ประตูเลยกระแสก็แอบเปิดมาแรงครับแต่ถ้าผมมองแล้วก็ยังมั่นใจว่าลิเวอร์พูลจะทำได้ครับกระแสเปิดมาดีอย่างนี้ก็ขอเลือกเชียร์ที่ทางลิเวอร์พูลไว้ที่ขวานั่นเองนะครับเอาวันนี้ก็จัดไปในทั้งหมด4คู่นะครับผมตัวแรกครับให้เลือกเชียร์ทางอิปสวิชทาวน์ครับตัวที่2ครับเลือกเชียร์ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับตัวที่3ครับเลือกเชียร์ไปที่ทีมอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับและตัวท้ายครับเลือกเชียร์ทางลิเวอร์พูลใครที่ชื่นชอบผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมและวันนี้ผมพี่เข้ม เทพบอลขอตัวลาทุกท่านไปก่อนรายการไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ